ฟุตบอลเจลีกกับคนไทยณเวลานี้ก็ต้องบอกว่ามีความผูกพันและมีความสนิทสนมกันมากกว่าเดิมนะครับ เหตุผลเหรอครับก็คือทางเจลีกเองนะครับได้เปิดโอกาสให้กับบรรดานักฟุตบอลในอาเซียนซึ่งก็รวมถึงไทยด้วยนะครับได้มีโอกาสไปลงเล่นในฟุตบอลเจลีกนะครับด้วยโควต้าพิเศษก็คือเป็น homegrown หรือว่าเป็นนักเตะท้องถิ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆทีมจึงมีความสนใจจากที่จะนำนักเตะอาเซียนโดยเฉพาะในประเทศไทยไปนะครับแต่การเซ็นสัญญาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันว่ายากแล้วสิ่งที่ยากยิ่งกว่าก็คือจะเอาตัวรอดอย่างไรครับ บางคนประสบความสำเร็จแต่หลายคนครับที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับการที่ไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้เราจึงจะไปพูดคุยนะครับกับคนที่คลุกคลีกับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับมาสามปีครึ่งแล้วเขาคนนั้นก็คือคุณทิซังนะครับหรือทิวาพล สังขพันธุ์ซึ่งเป็นล่ามประจำตัวนะครับของทางฝั่งของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นั่นเองนะครับคุณทิวาพลก็อยู่กับเราแล้วนะครับจะไปพูดคุยกันแบบเบาๆสบายๆนะครับถ่ายทอดประสบการณ์นี้กันครับสวัสดีครับคุณทิครับ
ครับสวัสดีครับพี่เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะตอนนี้ก็กักตัวอีกแล้วเหมือนกัน
ครับ กลับตัวอีกแล้วเหมือนกันครับพี่
อ่ะคงจะต้องถามเลยนะครับให้เรียงเป็นหัวข้อเลยนะครับว่าถ้านักฟุตบอลไทยในรุ่นต่อๆไปนะครับที่จะเดินทางไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพวกเขาต้องเจออะไรบ้างกับอุปสรรคปัญหาเพื่อที่อย่างน้อยๆเนี่ยจะได้เป็นไกด์ไลน์ให้กับหลายๆคนมองว่าเออถ้าจะไปต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอ่ะคุณทิข้อแรกนี่คืออะไร
ครับ เรื่องแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของระเบียบชีวิตที่มันจะต้องจัดใหม่ทั้งหมดอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่ต้องเจออย่างแรกก็คือการซ้อมมันเป็นการซ้อมตอนเช้าครับ
อือหือ ครับ
ส่วนใหญ่มันจะเริ่มซ้อมประมาณสิบโมง
อืม
เข้าสนามเนี่ยจะต้องถึงสนามประมาณเก้าโมงเช้า
อืม
นะครับแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนเลยที่อยู่ที่นี่นะครับส่วนใหญ่เขาจะกินข้าวเช้านะพี่กินข้าวเช้าเข้าสนามไปยืดเส้นยืดสายก่อน ก่อนจะซ้อมจริงอะนะครับพอซ้อมจริงนะ
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องกินข้าวเที่ยงใช่ไหมพี่กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว
อืม
ทำอะไรเนี่ยสี่ห้าชั่วโมงหลังจากนั้นน่ะนักฟุตบอลเขาทำอะไรกันนะนะครับ สิ่งที่เขาทำคือเขานอนพี่
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญในการฟื้นฟูสภาพร่างกายอะนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ตอนกลางคืนก็ต้องกินข้าวเย็นให้เป็นเวลาทุกอย่างมันมันเหมือนมันจะต้องเป็น circle ที่มันแบบตรงๆเป๊ะๆอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมว่ามันจะเป็นการระเบียบชีวิตใหม่ที่มันจะต้องเจอ ในการมาเล่นที่เจลีกครับพี่ ซึ่งสิ่งที่หมอหรือฟิตเนสของหรือเทรนเนอร์ของทีมที่เขา
อืม
คิดว่าเขาอยากให้ต้องทำก็คือเรื่องของการนอนให้เป็นหลักเพราะว่าถ้าไม่นอนเนี่ยสุดท้ายแล้วร่างกายมันจะไม่ฟื้นครับเขาบอกว่าระยะการนอนที่ดีที่สุดของนักฟุตบอลในช่วงบ่ายนะครับนะครับมันน่าจะอยู่แค่ประมาณสองชั่วโมง
อืม อ๋อนอนสองชั่วโมง
พอแล้วก็ตื่นมาใช่แล้วก็อาจจะตื่นมาพักผ่อนอาจจะถ้าบางคนฟิตหนักๆก็เข้ามาเล่น
อืมอืม
weight เอ่อหรือว่าแล้วก็กลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะนอนกันประมาณสี่ทุ่มหรือถึงประมาณเที่ยงคืนเขาจะไม่ค่อยนอนดึกกันนะ
อืม แล้วก็ตื่น แล้วก็ตื่นประมาณกี่โมง
แล้วก็ตื่นแล้วก็ตื่นตาม loop โอ้แต่นักฟุตบอลญี่ปุ่นตื่นเช้าพี่บางคนหกโมงแทบจะมาอยู่สนามกันหมดแล้ว
อ๋อเอาเป็นว่านี่คือข้อแรกถูกไหมที่ว่าคุณจะต้องรู้จักวางระเบียบชีวิตของคุณเองในนอกสนามเพื่อที่จะให้มันมีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณในการที่จะสู้ศึกหนักถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่ะนะครับนั่นคือข้อแรกอ่ะข้อต่อไปครับ
ข้อต่อไปที่ผมคิดขึ้นมาได้มันอยู่ในเรื่องของอาหารครับ
อือหือ
อาหารเนี่ยค่อนข้างมีส่วนในการช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับที่เนี่ยทุกคนเช้ากลางวันเย็นเขากินเป็นเวลาหมดแล้วก็กินในแง่ของ อะไรที่มันให้สารอาหารที่ค่อนข้างดีแล้วทุกคนน่ะจะอยู่ภายใต้ของการตรวจเลือดทุกๆสามเดือน
อ่ะมาอีกข้อหนึ่งครับข้อไหนครับที่นักบอลบอลไทยรุ่นใหม่ที่จะไปที่ญี่ปุ่นควรจะต้องปฏิบัติตัวหรือจะต้องรู้ไว้ก่อน
อีกข้อหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องของการฝึก balance ร่างกายของตัวเองครับ
อือหือ
คือที่ถ้าถ้าเราเข้ามาระบบที่ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นในแง่ของแกนกลางของตัวเองให้ร่างกายมีความ balance มากที่สุดที่นี่เขาไม่เน้นเล่น weight ให้ตัวหนักแต่เน้นให้ร่างกายได้ความสมดุลมากที่สุดคือเขาเขาจะ test มวลกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยครับว่ามีกล้ามเนื้อตรงไหนมันอยู่มันมี balance ของตัวเองยังไงนะครับและควรจะต้องปรับตรงไหนเพื่อให้ร่างกายมัน balance ที่สุดข้อต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ความฟิตนะพี่ซึ่งจริงๆตัวอย่างที่ที่ที่มีให้เห็นแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างสู้ในแง่ของความฟิตได้ดีครับคือคือนิวทิติพันธ์ครับพี่
อือหือ
จากนิวนิวเนี่ยที่ผมเห็นวันแรกที่นิวมาพี่ผ่านไปอีกครึ่งปีไปตอนไปเจอกันตอนที่ไปแข่งกับไอแต่พี่นิวแบบผอมไปเลยพี่ lean ไปเลย
อือหือ
เพราะว่าใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะเพื่อปรับความฟิตตัวเองครับ
อ่ะมีข้อต่อไปไหมครับ
ถ้าข้อต่อไปถ้าจะให้พูดอ่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของแท็กติกที่มันต้องเรียนรู้อะครับหลายๆคนเนี่ยเขามักจะมองบอลจนแทบจะวินาทีสุดท้ายที่บอลจะมาหาตัวเขาอะนะครับ
อืม อืม
แต่ในพอการไปเจอของฟุตบอลเจลีกแล้วเนี่ยกองหลังหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างเคี่ยว
ครับ
เคี่ยวใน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 แง่ที่แบบว่าเขาจะถึงตัวเราทันทีทั้งทั้งที่ก่อนที่บอลจะมาถึงตัวด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รีบขยับเข้าไปหาบอล
อืม อืม
แล้วเรามองข้ามช็อตไปเลยว่าบอลลูกนี้มาเราจะเล่นยังไงต่อ
อืม
นะครับมันจะทำให้เราช้าแล้วเรามันจะทำให้เราเสียบอล สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับมันคือเรื่องของการต้องไปเรียนรู้แท็กติก ของทีม
อืม
เช่นอาทิเช่นพวกผู้เล่นที่ไม่มีบอลเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งไปอยู่ในจุดไหน
อืม
ความเข้าใจในเกมเอาสมมติพอบอลอาจจะอยู่ฝั่งขวาขวาแถวแถวหน้ากรอบนะครับ
ครับ
เพื่อนอีกที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายเขาจะวิ่งแนวไหนเขาจะวิ่งหลังลายหรือเขาจะ drop ลงมารับหรือหรือเราแปะให้เขาเขาจะชิ่ง one two กับเราอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของความเข้าใจในสนามที่มันจะต้องยกระดับขึ้นขึ้นมาอีกอย่างแบบอย่างหนึ่ง
มันเป็น pattern เลยปะเวลาเขาฝึกอ่ะคือเขาฝึก pattern เนี้ยแล้วคุณต้องเล่นตาม pattern ที่เขาฝึกแบบอย่างเดียวเท่านั้นโดยไม่พลิกแพลงป่ะ
คือจริงๆเรื่องของการพลิกแพลงอะครับมันทำได้เพียงแต่ว่า pattern ที่เขาฝึกให้คือมันเป็น pattern เพื่อให้เราสามารถเล่นฟุตบอลได้ง่ายที่สุด
อืม
มากกว่าถ้าให้ผมพูดในเรื่องของเจเนี่ยปีแรกๆเนี่ยที่เจพยายามเลี้ยงแบบมุ่งมั่นพยายามเลี้ยงอะนะครับ
อืมอืม
อันนั้นอันนั้นเนี่ยอันนั้นเรียกว่าเป็นข้อดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าก็อาจจะไม่ถูกไปทั้งหมดนะครับเจจะถูกมิชาสอนในแง่ของการจังหวะการเลี้ยงในจุดที่มันต้องเลี้ยงมากกว่าจุดที่มันไม่ควรจะต้องเลี้ยงครับ
อ๋อ
อันนี้ผมพี่พอมองภาพออกใช่ไหมพี่เราควรจะใช้กำลังในจุดที่มันอันตราย
อ่าอ่า อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าเราไปใช้กำลังในจุดที่ฟุตบอลมันไม่อันตรายครับ
อ่านะฮะก็นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งน่าสนใจมีมีมีข้ออื่นบ้างไหมครับ
อันนี้น่าจะน่าจะสุดท้ายแล้วมั้งพี่
อ่ามา
ที่ผมให้สุดท้ายเพราะว่าเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรที่มันต้องปรับตัวแบบจริงๆจังๆอะนะครับ
ครับ
เรื่องของภาษาครับพี่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าภาษามันเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากในตัวเองอะนะครับมันไม่เหมือนภาษาอังกฤษที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก
หืม อ่าฮะ
แต่ สิ่งเหล่านี้มันถูก support ด้วยด้วยคนอย่างผมที่จะต้องเข้าไปช่วยนักฟุตบอล
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นมันอาจจะเป็นข้อดีของลีกญี่ปุ่นที่มันมีอะนะครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าในสนามอ่ะผมไปอยู่ตีคู่อยู่ในสนามแข่งไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยพอแข่งจริงเราต้องสามารถสื่อสารกับกับเพื่อนให้ได้ในบางคำที่มันควรจะต้องใช้ครับ
เออ อืมอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาเขาพูดเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษไงถูกป่ะ พอมันเป็นภาษาตัวนี้เนี่ยก็คือมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณไม่เรียนรู้เลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่านี่เป็นทั้งหมดนะที่ทิซังเนี่ยนะครับได้มีการแนะนำนะครับแล้วก็แน่นอนครับเราเองเนี่ยก็คงจะต้องบอกว่าส่งต่อนะครับกับคลิปนี้ให้กับบรรดานักฟุตบอลรุ่นใหม่ที่มีโอกาสที่จะได้ไปเจลีกกันนะ
ครับ ครับพี่ผมก็หวังอยากให้มีคนเข้ามาเยอะๆเพราะว่าอะไรมันพัฒนาทีมชาติไทยไปได้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทิซังมากนะครับที่ให้ประโยชน์จากเรื่องของการพูดคุยในวันนี้กับนักฟุตบอลไทยรุ่นหลังนะครับขอบคุณมากนะครับทิซัง
ครับขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่ะก็นี่ก็คือคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักฟุตบอลไทยนะครับในการที่จะเดินหน้าต่อไปไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดคุณไปที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะครับคุณปฏิบัติตามอย่างที่ทิซังบอกว่าไว้ก่อนที่คุณจะไปเนี่ยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แน่นอนครับคุณก็อาจจะเป็นนักเตะที่เป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจคนญี่ปุ่นอย่างอุ้มธีราทรหรือเจชนาธิปนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของทิซังกับนักฟุตบอลไทยที่ควรปฏิบัติตัวเมื่อไปญี่ปุ่นครับ